วันนี้ Under Armour เอามาเลย
จัดเลยนะ
จัดมาเลย
โอเค
ทำไมเฮียต้องรุนแรงเลยวะ
มันเป็นรุ่นแบบฮอตฮิต
ฮอตฮิตกันเลยเหรอมันเพิ่งวางขายเองเฮีย
ฮอตฮิตฮอตฮิต วางขาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับพวกเรานะครับกับเอก
อัน
รีวิวครับผม
วันนี้รุ่นอะไรพี่เอก
วันนี้ Under Armour เอามาเลย
จัดเลยนะ
จัดมาเลย วันนี้นะครับเรามากับ Under Armour นะครับ รุ่นพิเศษเลย
ครับผม
นะครับเรียกว่าเป็นการเอา redesign
อืม
ของรุ่นที่เคยดังในอดีต
ครับ
นะครับ รุ่นนี้ชื่อว่า UA Flow FUTR X
X
X
โอเค
กล่องก็เบเบ
ครับ
มาตรฐานสากล
อ่ะโอเค
นะครับ
เรามาดูรองเท้าดีกว่า
ก่อนที่เราจะไป รีวิวกัน
ครับ
นะครับ ตอนนี้มีสามสีฮะ
ใช่
เอามาเลย
อ่าเดี๋ยวจะแกะให้ดู
อ่าเอามาเลยครับ
ทั้งสามสี
มาแล้วครับสามสีเลยทีเดียวเชียว
โอเค อือหือ
นะครับ ให้ดูเรื่องของสีเลย
โอเค
นะครับ อันนี้เป็นเรียกว่าอินฟราเรดไม่แดงไม่ส้ม
เป็นสี basic ของนักบาส
ดำอินฟราเรด
ใช่
นะครับ อ่า ง่ายๆเลยพื้นฐานพื้นฐาน อีกอันนึงเป็น อันนี้จะเป็น Golden
จะดูเรียบหรูหน่อย
Retriever
ประมาณนั้นไม่ใช่แล้ว
นะครับ เป็นสีดำตัดทองนั่นเองนะครับ
ใช่
ก็จะแบบเรียบๆหรูๆไฮโซหน่อยๆ
หรูหรู ใช่แล้ว
ไฮไลท์
นี่เป็นสีที่ว่าเราสองคนชอบทั้งคู่สีโปรด
ขาวดำแดง
สีโปรดสีโปรด
อันนี้ใส่ง่ายแล้วใส่ขึ้นด้วย
ถูกต้อง
นะครับ อันนี้ให้ดูแบบดูภาพแล้วกันดูภาพไปเรื่อยๆนะครับผมถ่ายรูปไว้หมดแล้วอ่ะให้ดู
ภาพรวมภาพรวม อืม
อ่าเอาละครับ ก็จะเห็นความสวยงามของรองเท้ารุ่นนี้ไปพอสมควรแล้ว
ครับผม
นะครับ คราวนี้เรามาดูกันแล้วกันว่ารายละเอียดของมันเป็นยังไง
อ่ะมาดูกัน
นะเอ่อ Flow FUTR-X นะครับ แน่นอนก็พื้นคือ Flow
เรียกเป็นไฮไลท์เลย
เป็นไฮไลท์เทคโนโลยี Flow ถูกนำมาใช้ในรองเท้ารุ่นนี้
ครับ
นะครับ นั่นหมายความว่ารองเท้ารุ่นนี้จะมีความหนึบ
ครับ
และความเบา
ใช่
มากๆซึ่งถืออยู่ก็เบามากๆจริงๆนะครับ
ใช่ ถูก
แล้ว Flow นี่หนึบเลย ใครใส่เคอรี่แปดมา
ต้องเรียกว่าโคตรโคตรหนึบ
หนึบมากหนึบมาก
อ่า
นะครับ เราลองแล้วก็หนึบเหมือนกันหนึบจริงๆ
ครับ
บริเวณหัวรองเท้าอ่ะ
อืม
เอามาจากรุ่น เอ็ม บี วัน
ครับ
เออแบบนั้นเลยคือ
feel นั้นเลย
คือจะเป็นผ้า mesh หรือผ้าตาข่ายที่แบบรูใหญ่มาก
ระบายอากาศดีแน่นอน
ๆและที่สำคัญคือมันใส่สบายไงเฮีย
ครับ
ระบายอากาศดีมากและใส่สบายคือรุ่นนี้หัวหัวรองเท้าอ่ะใครที่แบบหน้าเท้ากว้างๆอ่ะ
จะ love รุ่นนี้เลย
กว้างพิเศษอย่างเงี้ย
love แน่นอน
มันไม่กัดเฮีย
ใครที่มีใครที่มีนิ้วโป้งสองนิ้วอ่ะ
มันไม่บีบ
สบาย
แต่นิ้วชี้กลางนางก้อยไม่มีเลย
ไม่มี
แต่มันก็จะมีข้อเสียนิดๆเหมือนกัน
<laughs> ใช่
นะครับในเรื่องของการเคลื่อนไหว
ครับ
นะครับเพราะรุ่นนี้จริงๆคือเขาผลิตมาสำหรับใส่ basketball
อืม
อืมพอเป็น basketball มีการเคลื่อนไหวซ้ายขวาใช่ไหมเฮีย
ใช่
ด้วยความที่ตรงนี้มันยืดหยุ่นเยอะ
ครับ
มันก็เลยอาจจะแบบผมผมผมมองว่ามันมีการขยับหน่อย
ขยับ ใช่
เออนะครับก็เออเขาแก้ไอ้ตรงเนี้ย
อืม
ด้วยล็อกดาวน์ตรงนี้
ด้วยชิ้นนี้แหละ
ด้วยชิ้นนี้แต่แต่ผมพูดโดยตรงๆก็คือจริงๆแล้วส่วนเนี้ย
ใช่ อืม
มันอาจจะ support น้อยไปนิดนึง
ใช่
อ่าแต่มันแลกมาด้วยความสบายที่แบบสุดยอด
คือดีมาก
นั่นเองนะครับคราวนี้ก็พูดไปถึง
ครับ
strap เลย
โอเค
strap ก็คือ strap เฮีย
สายคาด
<laughs> สายคาด
โอเค
นะครับสายคาดเนี่ยคือออกแบบมาเนี่ยจะเห็นว่าตรงรอยต่อไอ้เส้นแดงๆตรงเนี้ยรอยต่อมันจะไปลิงก์กับ
ครับ ลิงก์กับเชือก
รูร้อยเชือก
รูร้อยเชือก
เนี่ยถ้าเราดึงรูร้อยเชือกตรง strap มันก็จะขยับ
ใช่
นะครับไม่หมายว่าถ้าคุณดึงตรงนี้แน่น
ก็ยิ่งกระชับ
มันก็จะยิ่งกระชับยิ่งรั้งมานั่นเองนะครับแล้วก็ตีนตุ๊กแกเนี่ยทำออกมาเท่าที่ผมดูแล้วก็ถือว่าใช้ได้งานดีงานดี
ต้อง ถูกต้อง สบายสบายเลย
นะครับแผ่นพลาสติกตรงนี้นะครับผสานกับชิ้นหนังด้านนอก
ครับ
ดูแข็งแรงดีใช้ได้ไม่น่าไม่น่าจะขาดง่ายเท่าที่ผมดูนะ
ใช่ ใช่ ครับ
ตรงลิ้นรองเท้าเนี่ยเป็นผ้าแบบนีโอพรีนนะผมพูดไม่ถูก
ประมาณนั้น
เหมือนแบบพวกยืดหยุ่น
เหมือนที่เฮียชอบพูดว่าเหมือนผ้านักประดาน้ำ
อ่าครับผมตรงนี้จะไม่ได้เจาะรูเพราะตรงนี้มัน
คล้ายๆอย่างนั้น ไม่ได้เจาะ มันเยอะมากแล้วมันเยอะมากแล้วใช่
ซุปเปอร์ระบายอากาศอยู่แล้วนะครับตรงนี้มันเลยเน้นที่ความสบายมากกว่าความนุ่มความสบายมากกว่า
นุ่ม ใช่ครับ
นะครับเชือกก็กึ่งกลมกึ่งแบนตรงนี้ก็จะลอยง่ายกระชับง่าย
อืม แต่เฮียมองว่ารุ่นนี้เชือกไม่ต้องกังวลเพราะเรามี strap ช่วยอยู่แล้ว
ถูก
มามันจะอาจจะเคลื่อนน้อยละอืม
ครับผมบริเวณของลิ้นรองเท้าด้านบนนะครับมีโลโก้ Under Armour กับชื่อรุ่นอยู่นะครับซึ่งตรงนี้เขาทำออกมาได้แบบดีอะนะครับงานเย็บงานดีเลยวัสดุดีเลยนั่นหมายความว่าจะไม่บาดแข้งบาดขาอย่างแน่นอน
UA ใช่ เนียนเนียน ใช่นุ่มอ่ะ ลิ้นคือนุ่มมาก
นะครับ คือ Under Armour เนี่ยเขาจะเด่นในเรื่องนี้แหละเรื่องความสวมใส่สบาย
ใช่ครับ
นะครับไล่ไปถึงตรงส้นเท้า
อืม
นะครับมีการยกสูงขึ้นมานิดหน่อยตรงเนี้ยเขาผลิตมาแบบข้อต่ำเลย
ข้อต่ำมาก
เออต่ำมาเลยนะครับแล้วก็ตรงส้นเนี่ยเขายกสูงขึ้นมานะครับก็คือ
ๆครับ
support การเคลื่อนไหวแบบบาสเกตบอล
อืม
ซึ่งเขาทำออกมาเนี่ยนุ่ม
ใช่
มันจะไม่ค่อยบาดเอ็นร้อยหวาย
เรียกว่าไม่บาดเท้าแน่ๆล่ะอืม
เออเพียงแต่ว่าเท่าที่ผมลองสวมเนี่ยการล็อกดาวน์
ครับ
ล็อกส้นเท้า
อืม
มันอาจจะมีขยับนิดๆอ่าอาจจะเป็นเพราะว่าเอ่ออาจจะยังผูกเชือกไม่แน่นหรือเปล่า
ใช่ อืม
หรืออะไรหรือตรงนี้อาจจะแบบล็อกกลางเท้าก็จริงแต่ส้นอาจจะแบบ
ขยับนิด
เออเพราะแต่ผมเชื่อว่ามันลิงก์มาจากหน้าเท้าเลยเพราะหน้าเท้าคู่นี้มันกว้างมากๆพอมันกว้างมากๆเนี่ยการกระชับโอบติดพื้นตรงนี้
ๆใช่ ครับ อืม
มันเลยอาจจะมีช่องว่างนิดหน่อย
เป็นไปได้
นะครับหมดแล้วจริงๆเนี่ยรุ่นนี้คือแค่นี้เลย
ครับ
ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษมากอ๋อมีอีกนิดนึงสีแดงตรงคาดตรงนี้
อืม อืม
มีวัสดุแข็งๆอยู่ชิ้นหนึ่ง
ครับ
นะครับตัวนี้เสริมความแข็งแรง
อืม
ด้านข้างนะครับเวลาคุณเบรกด้านข้างตรงนี้
อืม ก็คืออยู่
ก็คือเอาอยู่ตรงนี้จะมีเสริมเข้ามาให้นิดนึง
ครับ ครับ
นะครับก็รายละเอียดมันก็ประมาณนี้นะครับตรง flow มีเอ่อ torsion ตรงกลาง
ครับ
มีแกนป้องกันการบิดอยู่ชิ้นหนึ่ง
อืม
นะครับตัวนี้ไม่ได้เป็นชิ้นที่ใหญ่มากแล้วก็เป็นลักษณะของเหมือนพลาสติก
ไฟเบอร์
เป็นไฟเบอร์ธรรมดาไม่ได้เป็นคาร์บอนนะครับ
ครับ ครับ
สำหรับรุ่นนี้ผมมองว่าเป็น basketball ไลฟ์สไตล์แล้วกัน
แบบไม่หนักมาก
เหมือนแบบสมมุติคุณใส่คู่นี้ออกจากบ้าน
ครับ
ไปทำงานไปเที่ยวแวะเล่นบาสนิดหน่อย
และ เล่นบาสได้
อ่าเล่นบาสได้นั่นเองแต่จะไม่แบบ
อืม
perfect fit
ถ้า performance หนักๆ
performance
ตัวนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่
ผมมองว่าเป็นแฟชั่นมากกว่า
ใช่ถูกต้อง
นะครับแต่ถามว่าความสวยงามโอเคไหม
ครบเครื่องเลย
สวยมากคู่เนี้ยมาในราคาที่ไม่แพง
เท่าไหร่ครับ
สี่พันสองร้อยเก้าสิบ
ครับ
นะครับสำหรับ Under Armour ถือว่าไม่แพงเลย
ถือว่าโอเคเลย
อ่าสำหรับสายแฟชั่นนะแล้วอยากใส่เล่นบาสใส่สบายอ่ะใส่ได้ทั้งวันอ่ะผมว่ารุ่นนี้ค่อนข้างตอบโจทย์
ครับ ใช่ ที่สำคัญ คุณได้เทคโนโลยี Flow ไปเนี่ย คืออย่างคุ้มอ่ะ
ใช่ มันนุ่มแล้วมันเบา
ใช่
มันเบา
ใช่
มันใส่สบายเท้ามากๆนะครับอ่ะรุ่นนี้แน่นอนหาซื้อได้ที่ Dilok Store
ใช่ ดีล็อก Store ครับ
นะครับผมมีสามสีเลยตอนนี้เราใครที่สนใจนะครับก็แวะกันไปได้นะครับ
อืม ไปลองใส่ดู
อืม
จะได้เข้าใจว่าที่เราอธิบายตรงนี้เป็นยังไง
ใช่ก็ขอบคุณที่ติดตามดูรีวิวของเรา
อืม
นะครับเดี๋ยวคราวหน้าจะเอารองเท้ารุ่นเด็ดๆรุ่นไหนมารีวิวอีกก็
ครับ
รอติดตามนะครับผม
อย่าลืมกด subscribe
ใช่แล้วกดไลค์กดแชร์ให้พวกเรานะครับวันนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ นุ่มจริงๆรุ่นนี้
หอมด้วยไง